มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวหาไม่ได้ แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า
พระคำคือชีวิต
ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟัง รายการพระคัมภีร์ทางอากาศ
รายการพระคัมภีร์ทางอากาศจะเสนอโดยผู้ประกาศข่าวประเสริฐ เราอ่านและศึกษาพระคริสตธรรมคัมภีร์หรือคัมภีร์ไบเบิลแบบอธิบาย มีบริบทของพระธรรมเล่มนั้น ขณะนี้ศึกษาพระธรรมหนึ่งพงศาวดาร ซึ่งอยู่ในส่วนของภาคพันธสัญญาเดิม เมื่อตอนที่แล้วครับหนึ่งพงศาวดารบทที่สิบ บทนี้ครับ บอกถึงสมัยของกษัตริย์ซาอูล ไม่ใช่ผลงานยอดเยี่ยมของซาอูลนะครับคืออิสราเอลเนี่ยมี กษัตริย์องค์แรกนะรวบรวม คนยิวที่ เป็นเผ่าต่างๆมาเป็นประเทศนะกษัตริย์องค์แรกคือซาอูลนะครับและบทนี้ไม่ได้พูดถึงผลงานที่ยอดเยี่ยมของพระองค์นะครับ ไม่ใช่การงานนะไม่ได้ทำให้พระเจ้าประทับใจนะ บทนี้ไม่ใช่เกี่ยวกับงานของซาอูลแต่ว่าเกี่ยวกับการสิ้นพระชนม์และก็การถูกประหารของกษัตริย์ซาอูล ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดอ่านและอธิบายไปนะครับแล้วก็มาสรุปว่าเข้าใจว่าเมื่อคนอามาเลกมาถึงเนี่ยซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วนะครับ และ เขาไปรายงาน เพื่อจะ สร้างความประทับใจให้กษัตริย์ดาวิดเพราะว่ากษัตริย์ดาวิดกับซาอูลเนี่ย ไม่ถูกกันเป็นศัตรูกันว่าอย่างนั้นนะครับ หาความดีความชอบโดยคนหนุ่มชาวอามาเลกแต่ตรงข้ามนะ กษัตริย์ดาวิด ประหาร ชายหนุ่มคนนี้นะ และสิ่งที่เขารายงานเนี่ยคิดว่าโกหกนะเขาไม่ได้สังหารพระราชาจริงๆครับ เรามาดูข้อต่อไปครับ ข้อแปดถึงข้อสิบ อยู่มาวันรุ่งขึ้นเมื่อคนฟิลิสเตียมาปลดเสื้อผ้าจากคนที่ถูกฆ่าเขาพบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามอยู่บนภูเขากิโบอา เขาก็ถอดเครื่องทรงของพระองค์เอาพระเศียรและอาวุธของพระองค์ไปและส่งผู้สื่อสารไปทั่วดินแดนฟิลิสเตียให้นำข่าวดีไปยังรูปเคารพและประชาชนของเขา เขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไปไว้ในวิหารพระของเขาและเอาพระเศียรของพระองค์มัดไว้ในวิหารของพระดาโกน คนฟิลิสเตียได้ลบหลู่ต่อพระศพของซาอูลอย่างมากครับ วิหารของพระดาโกนอยู่ในเมืองอัชโดด แซมสันได้ดึงเสาในวิหารของพระดาโกนเมื่อพวกเขาเยาะเย้ย แซมสันนะครับ นี่เป็นที่ซึ่งคนฟิลิสเตียนำพระเศียรและอาวุธของซาอูลไปไว้ ข้อ สิบเอ็ด สิบสอง แต่เมื่อเขาแต่เมื่อชาวยาเบสกิเลอาดทั้งสิ้นได้ยินเรื่องทั้งหมดที่คนฟิลิสเตียได้กระทำแก่ซาอูล ทหารเก่งกล้าทั้งสิ้นก็ลุกขึ้นไปเชิญพระศพของซาอูลและศพโอรสของพระองค์นำมาที่ยาเบสและเขาก็ฝังพระอัฐนั้นใต้ต้นก่อหลวงในยาเบสและได้อดอาหารเจ็ดวัน เราก็ยังไม่ทราบนะใครฆ่าซาอูลจริงๆแต่ข้อสุดท้ายในบทนี้ครับให้คำสารภาพที่เราคอยอยู่ข้อ สิบสาม สิบสี่ ซาอูลจึงสิ้นพระชนม์ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของพระองค์พระองค์มิได้ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าในเรื่องที่พระองค์มิได้รักษาพระบัญชาของพระเจ้าและได้ทรงแสวงหา และได้ทรงแสวงการนำโดยทรงปรึกษาคนทรงและไม่ได้ทรงแสวงการนำจากพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงสังหารพระองค์เสียและทรงยกพระอาณาจักรให้แก่ดาวิดบุตรเจสซี ใครสังหารซาอูล ที่นี่บอกว่าพระองค์ไม่ได้ทรงแสวงหาการนำจากพระเจ้า พระเจ้าจึงทรงสังหารพระองค์เสียครับใครสังหารซาอูลนะ พระเจ้านะครับคือผู้ที่สังหารซาอูล มันเหมือนกับที่โยบบอกว่าพระเจ้าประทานและพระเจ้าทรงเอาไปเสียสาธุการแด่พระนามพระเจ้าในโยบบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ พระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบ พระองค์ตรัสว่าพระเจ้านะปลดซาอูลนะสังหารซาซาอูล พระเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ใครอยากจะหาเรื่องพระองค์ไหมครับ จะจับพระเจ้าในฐานะเป็น ฆาตกรไหมนะครับหรือเหตุฆาตกรรม พระเจ้าก็สังหารหลายคนในพระคัมภีร์ที่เราศึกษานะครับนั่นคือเหตุผลที่พระเจ้าไม่อนุญาตให้เราฆ่าคนนะครับพระเจ้าประทานและพระเจ้าเอาไปเสีย ถ้าเราไม่สามารถให้ชีวิตเราก็ไม่สามารถฆ่าใคร พระเจ้าเท่านั้นที่สามารถประทานชีวิต ดังนั้นพระองค์ก็สามารถเอาชีวิตไป และสำหรับพระองค์ครับมันไม่ใช่การฆาตกรรม สำหรับมนุษย์นะการฆ่าคนเนี่ยเป็นฆาตกรรม และเราต้องสละชีวิตของเราเมื่อเราฆ่าคนนะหรือทำอย่างนั้นนะครับ นี่คือเหตุผลครับที่ดาวิดทรงประหารชายหนุ่มชาวอามาเลกคนนั้นเมื่อเขาอ้างว่าเขาได้สังหารกษัตริย์ซาอูล ทำไมซาอูลจึงถูกสังหาร พระองค์สิ้นพระชนม์เพราะพระองค์มิได้สัตย์ซื่อต่อพระเจ้าในเรื่องที่พระองค์มิได้รักษาพระบัญชาของพระเจ้าและได้ทรงแสวงหาการนำโดยทรงปรึกษาคนทรง ในข้อสิบสามนะครับ ซาอูลได้ขอคำปรึกษาจากซาตาน ด้วยเหตุนี้พระเจ้าสังหารพระองค์ ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่ครับเราพบว่าพระเจ้าเอาชีวิตของอานาเนียและซัฟฟิรา ในพระธรรมกิจการนะครับ คนมากมายชมเปโตรสำหรับเรื่องนี้นะครับและเชื่อว่าซีโมนเปโตรก็เป็นคนที่แปลกใจ กว่าคนอื่นในวันนั้นครับพระเจ้าเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของ พวกเขา และซาอูลก็สิ้นพระชนม์เพราะการละเมิดของซาอูลเอง หลายครั้งนะครับพระเจ้าเอาชีวิตมนุษย์เพราะเหตุนี้ เรา เห็นนะครับพระเจ้านำหรือเอาบางคนออกจากตำแหน่ง ให้เขาออกจากการรับใช้พระเจ้า พระองค์ทรงเคลื่อนไหวไปในชีวิตของมนุษย์ พระเจ้าไม่ได้ทรงสละการปกครองในในตอนนี้นะพระองค์ควบคุมอยู่ครับ พระองค์ปกครองจักรวาลในตอนนี้ โลกนี้ก็เป็นของพระองค์พระองค์ควบคุมด้วยวิธีการของพระองค์และพระองค์ก็ไม่ต้องการ ไม่ต้องรับผิดชอบต่อใครด้วยนะฮะแต่เราต้องรับผิดชอบต่อพระองค์ พระองค์คือผู้ที่ออกคำสั่งเป็นผู้ที่ตัดสินใจครับ ก็เป็นบทเรียนนะ เราฟังใครอยู่ในตอนนี้ครับ ฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไหม หรือฟังเสียงของมนุษย์ ฟังเสียงของ วิญญาณชั่วหรือซาตานนะครับ พระเจ้ายังเคลื่อนไหวในชีวิตของมนุษย์ และเราควรจะฟังพระองค์ใน เวลานี้ด้วย บทที่สิบเอ็ด หัวเรื่องหลักสมัยของดาวิด เรามาถึงตอนใหญ่ตอนที่สามของหนึ่งพงศาวดาร ครับทบทวนนะครับเก้าบทแรกเป็นบันทึกสมโนครัวเชื้อสายตอนที่สองมีเพียงบทเดียวครับคือบทที่สิบ เกี่ยวกับสมัยของกษัตริย์ซาอูล และบทที่สิบเอ็ดนะจนจบนะ ก็เป็นตอนที่สามนะครับ จากมุมมองของพระเจ้าเนี่ยซาอูลไม่ได้ทำให้พระเจ้าพอพระทัย พระเจ้าบันทึกการสิ้นพระชนม์และเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นแต่ไม่ได้บอกถึงความสำเร็จใดๆของซาอูล เรามาถึงตอนที่บอกถึงการปกครองของกษัตริย์ดาวิด เริ่มต้นด้วยดาวิดทรงเป็นนักรบในบทที่สิบเอ็ดและกับสิบสอง แล้วดาวิดกับหีบพันธสัญญา บทที่สิบสามถึงสิบหก ดาวิดกับพระนิเวศบทที่สิบเจ็ด สงครามของดาวิดบทที่สิบแปดถึงยี่สิบ ความบาปของดาวิดในการนับประชาชนบทที่ยี่สิบเอ็ด และการเตรียมและการจัดการของดาวิดเพื่อการสร้างพระนิเวศในบทที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบเก้านะครับ พูดง่ายๆคือที่เหลือของหนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับดาวิดและการปกครองของดาวิด ที่จริงสมโนครัวเชื้อสายในบทแรกๆนำเรามาถึงดาวิดและถึงวงวานของพระองค์คือของกษัตริย์ดาวิด หนังสือต่อจากพงศาวดารคือสองพงศาวดารนะครับก็จะติดตามเรื่องราวของวงวานของดาวิด ไม่ได้ให้ความสนใจต่ออาณาจักรเหนือหลังจากที่อาณาจักรเหนือได้กบฏ และก็ละทิ้งราชวงศ์ดาวิดไปแล้วครับ พระเจ้าทรงเน้นเหตุการณ์บางอย่างเกี่ยวกับชีวิตของดาวิด และลดความสำคัญของคนอื่น ในบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นบันทึกความบาปของดาวิด แต่ไม่ได้บอกถึงการล่วงประเวณีของดาวิด มันเกี่ยวกับการนับประชาชนของพระองค์ สำหรับพระเจ้านะครับนี่เป็นความบาปที่ใหญ่ที่สุด ในชีวิตของดาวิดทุกคนสามารถชี้ความบาปเรื่องนางบัตเชบาได้ครับและพระเจ้าลงโทษกษัตริย์ดาวิดเพราะบาป เกี่ยวกับนางบัตเชบา การล่วงประเวณีการฆาตกรรมนะครับ มันเป็นบาปที่ร้ายแรง แต่พระเจ้าทรงยกโทษกษัตริย์ดาวิดเพราะว่าพระองค์ได้คือดาวิดได้สารภาพนะความผิดต่อพระเจ้า แม้ว่า เรื่องการนับประชาชนในมุมมองของเรานะครับเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่สำหรับพระเจ้าเป็นเรื่องสำคัญมองผิดกันนะครับมนุษย์มองว่าเรื่องดาวิดกับนางบัตเชบาเป็นเรื่องใหญ่ครับแต่ มองเรื่องการนับประชาชนเป็น เรื่องเล็กน้อยแต่สำหรับพระเจ้านะครับเรื่องการนับประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เราได้บทเรียนอะไรครับ นี่ควรจะทำให้เรามีมุมมองที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับความบาป เราต้องเห็นว่าความบาปไม่ใช่เฉพาะเรื่องการทำหรือไม่ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเท่านั้นนะครับแต่ยังเป็นความบาปของความคิดและความตั้งใจด้วย ไม่ใช่พฤติกรรมที่แสดงออกมาแต่มันเป็นเรื่องภายในเป็นความคิดเป็นความตั้งใจ เราต้องศึกษาพระวจนะของพระเจ้าเพื่อเข้าใจมุมมองของพระเจ้าเรื่องความบาป บทที่สิบเอ็ดข้อหนึ่ง แล้วคนอิสราเอลทั้งสิ้นก็ชุมนุมอยู่ด้วยกันเฝ้าดาวิดที่เมืองเฮบโรนทูลว่าดูเถิดข้าพระบาททั้งหลายเป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาท ในพระธรรมซามูเอลครับก็บอกถึงช่วงเวลาเดียวกันนี้ เราพบว่าดาวิดได้ปกครองเหนือสองเผ่าทางใต้คือเผ่ายูดาห์และเบนยามินเป็นเวลาเจ็ดปี มีเมืองหลวงคือเมืองเฮบโรน ในพระธรรมพงศาวดารครับข้ามตอนนี้ไป ทำไมครับ เพราะว่าพระเจ้ามองดูอิสราเอลเป็นหนึ่งประเทศที่มีสิบสองเผ่า แต่มุมมองของ มนุษย์มองอีกอย่างนะครับ ดาวิดเป็นกษัตริย์ที่จริงพระองค์ทรงปกครองเหนืออิสราเอลทั้งหมดและอิสราเอลทั้งสิบสองเผ่ายอมรับพระองค์ และพวกเขาบอกว่าข้าพระบาททั้งหลายเป็นกระดูกและเนื้อของฝ่าพระบาท ข้อสอง ในกาลก่อนแม้เมื่อซาอูลทรงเป็นพระราชาฝ่าพระบาทก็ทรงนำอิสราเอลออกไปและเข้ามา และพระเยโฮวาห์พระเจ้าของฝ่าพระบาทว่าเจ้าจะเป็นผู้ปกครองอิสราเอลประชากรของเราอย่างผู้เลี้ยงแกะ และเจ้าจะเป็นเจ้าเหนืออิสราเอลประชากรเรา พวกเขายอมรับมาพระหัตถ์ของพระเจ้าในสิ่งนี้ ดาวิดไม่ได้เป็นกษัตริย์นะจนกระทั่งประชาชนยอมรับพระองค์ว่าเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรนะครับ สิ่งนี้เกิดขึ้น เจ็ดปีหลังจากที่พระองค์ปกครองอยู่เหนือยูดาห์และเบนยามินนะสองเผ่านี้นะครับ ข้อสามดังนั้นพวกผู้ใหญ่ของคนอิสราเอลก็มาเฝ้าพระราชาที่เมืองเฮโบรนและดาวิดทรงกระทำ พันธสัญญากับเขาทั้งหลายที่เมืองเฮโบรนต่อพระพักตร์พระเจ้าและเขาทั้งหลายก็เจิมตั้งดาวิดให้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลตามพระวจนะของพระเจ้าโดยซามูเอล ขณะนี้ดาวิดปกครอง อิสราเอลครับทั้งสิบสองเผ่า จากมุมมองของพระเจ้านี่คือเมื่อดาวิดทรงเริ่มต้นการปกครองของพระองค์ เราต้องจำไว้ว่าพระธรรมหนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเป็นมุมมองของของพระเจ้านะครับ ข้อสี่ ดาวิดและคนอิสราเอลทั้งสิ้นไปยังเยรูซาเล็มคือเยบูสที่นั่นคนเยบูสอยู่ซึ่งเป็นชาวแผ่นดินนั้น ดาวิดสำรวจประเทศนั้นพระองค์ทรงรู้จักแผ่นดินนี้ดีครับและกรุงเยรูซาเล็มเป็นเมืองที่พระองค์เลือกให้เป็นเมืองหลวง เป็น ที่ซึ่งจะสร้างพระนิเวศของพระเจ้าดาวิดเลือกที่นี่ และพระเจ้าก็เลือกที่นี่ด้วย พระ พระวจนะของพระเจ้าได้บอกถึงกรุงเยรูซาเล็มมากนะครับแน่นอนครับไม่ใช่กรุง เยรูซาเล็มอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับคนละอย่างกัน ข้อห้าชาวเมืองเยบูสทูลดาวิดว่า พระองค์จะเสด็จเข้ามาที่นี่ไม่ได้อย่างไรก็ดีดาวิดทรงยึดที่กำบังเข้มแข็งคือซิโยนไว้คือนครของดาวิด ดาวิดทรงยึดที่กำบังเข้มแข็งคือซิโยน และพระองค์ทรงสร้างพระราชวังที่นั่น ภูเขาซิโยนเป็นที่ ที่ดาวิดรักมากนะในสถานที่หลายแห่งพระองค์รักสถานที่นี้นะ รักมากด้วยนะครับ ข้อหก ดาวิดรับสั่งว่าผู้ที่โจมตีคนเยบูสได้ก่อนจะได้เป็นหัวหน้าและผู้บังคับบัญชา และโยอาบบุตรของนางเซรุยาได้ยกขึ้นไปก่อนท่านจึงได้เป็นหัวหน้า โยอาบเป็นคนสำคัญที่สุดสำหรับดาวิด ท่านเป็นที่ปรึกษาของดาวิดและท่านเป็นผู้นำทัพของกษัตริย์ดาวิด ท่านเป็นวีรบุรุษของดาวิด เป็นแม่ทัพ ข้อเจ็ด และดาวิดทรงประทับอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งเพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกว่านครของดาวิด นครของดาวิดก็คือภูเขาซิโยน ดาวิดทรงสร้างพระราชวังที่นี่ พระองค์ทรงรักภูเขาซิโยน ข้อแปด และพระองค์ทรงสร้างเมืองรอบตั้งแต่มิลโลโดยรอบและโยอาบก็ซ่อมส่วนที่เหลือของเมืองนั้น โยอาบไม่เพียงแต่เป็นแม่ทัพของกษัตริย์ดาวิดนะท่านยังดูแลการฟื้นฟูเมืองด้วยนะครับ ข้อเก้า และดาวิดทรงจำเริญยิ่งยิ่งขึ้น เพราะว่าพระเจ้าจอมโยธาทรงสถิตกับพระองค์ กษัตริย์ดาวิดนำอิสราเอลให้เป็นประเทศที่ยิ่งใหญ่และก็มีอิทธิพลมากทั่วโลก ดาวิดได้วางพื้นฐานเพื่อโซโลมอนจะสามารถเป็นพยานแก่โลกในเวลานั้นได้ครับ วีรบุรุษของดาวิด วีรบุรุษของดาวิดเป็นผู้ที่มาหาพระองค์ระหว่างเวลาที่ ดาวิดถูกปฏิเสธ ตอนนี้พระองค์ถูกยกขึ้นเป็นกษัตริย์คนเหล่านี้ก็ถูกยกขึ้นด้วยนะครับ มีผลสืบเนื่องที่นี่ครับวันนี้พระคริสต์เรียกกลุ่มคนมาหาพระองค์ พวกเขาเป็นวีรบุรุษของพระองค์ และนี่เป็นเวลาที่พระคริสต์ถูกปฏิเสธ คนของพระองค์บอกว่าเราจะ ไม่ให้คนนี้ปกครองเรา พระองค์ไม่ได้รับตำแหน่งเป็นจอมกษัตริย์และจอมเจ้านาย ดาวิดก็ถูกปฏิเสธเช่นกัน แม้ว่าพระองค์ได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์ของอิสราเอลแล้วนะครับแต่ตอนนั้นซาอูลยังเป็นกษัตริย์ปกครองอยู่ พระเจ้าทรงให้โอกาสซาอูลทำดีแต่ซาอูลไม่ได้ทำ ระหว่างเวลานั้นครับดาวิดหนีนะหนีการตามล่าของซาอูล มันเป็นเวลาที่พระองค์ถูกปฏิเสธและก็มีคนมาหาพระองค์จากทั่วทุกสารทิศ พวกเขามาอยู่ใต้การปกครองของดาวิด พวกเขากลายเป็นวีรบุรุษของดาวิด ในตอนนี้ครับ พระคริสต์ถูกปฏิเสธจากโลกแต่ในระหว่างนี้พระองค์เรียกกลุ่มคนหนึ่งมาหาพระองค์ พระองค์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะของผู้เชื่อศรัทธาหรือของเรา องค์พระผู้เป็นเจ้าและเจ้านายของเรา ดังนั้นครับ เราต้องคอย จนกว่าพระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนะตามที่ได้บอกไว้ในพระคัมภีร์มาเป็นพระเมสสิยาเป็นกษัตริย์ และผู้เชื่อศรัทธาก็จะร่วมรับการปกครองร่วมกับพระองค์ เนื่องจากว่าพระผู้ไถ่คือพระคริสต์ถูกปฏิเสธนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคริสเตียนบางคนจึงพยายามจะเป็นคนที่เป็นที่นิยม พวกเขาเป็นไม่ได้พระเยซูตรัสว่าเนื่องจากโลกนี้เกลียดชังพระองค์มันก็จะเกลียดชังเราด้วยนะครับ วิถีทางโลกเนี่ยไปคนละทาง กับทางของพระคริสต์นะครับถ้าใครเป็นที่นิยมทางโลกเนี่ยหรือพยายามจะเป็นนะ มันก็เป็นเวลาที่จะต้องพิจารณา สำรวจตัวเอง ดอกเตอร์บ๊อบชูเลอร์เคยบอกว่าผมตัดสินคนไม่ใช่ไม่ใช่ด้วยเพื่อนของเขาแต่ด้วยศัตรูที่เขามี ถ้าคุณ มีศัตรูที่ถูกต้องนะคุณก็ใช้การได้ ถ้าคุณเป็นผู้เชื่อศรัทธาที่แท้จริงในพระคริสต์แล้วคนของมารจะเป็นศัตรูของคุณ เราอยู่ในสมัยที่พระคริสต์ถูกปฏิเสธ เรื่องของ พระเยซูคริสต์อาจเป็นเรื่องตลกนะของคนทั่วไป และพระองค์ทรงเรียกวีรบุรุษ แห่งความเชื่อในพระองค์ครับ ก็เป็นวีรบุรุษของดาวิด ข้อต่อไปนี้จะมีสามคนนะที่ บอกถึงเป็นพิเศษนะ คือคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะครับ พวกเขาได้นำน้ำมาจากบ่อน้ำในเมืองเบธเลเฮมมาให้ดาวิด นี่เป็นเรื่องที่น่าทึ่งครับรายละเอียดนะคงฝากไว้ศึกษาตอนต่อไปครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ
ข้าขอวิงวอนพระเยซู โปรดนำชีวิตข้างหน้าต่อไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้รับใช้พระองค์
ข้าขอวิงวอนพระเยซู โปรดนำชีวิตข้างหน้า ต่อไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้ รับใช้พระองค์ โปรดให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ ข้าขอวิงวอนพระเยซู โปรดนำชีวิตข้างหน้า ต่อไป จะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่วันนี้ตัดสินใจ มอบตัวและใจดวงนี้ รับใช้พระองค์ โปรดให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ โปรดให้ข้าเห็น นิมิตในประเทศไทย โปรดส่งข้าไป เล่าความเป็นจริงให้คนไทยได้รู้ข้าปรารถนา รับใช้พระองค์ผู้มีชีวิตอยู่ ข้ารู้พระองค์จะนำทางข้าไป จนสิ้นลมหายใจ